เดี๋ยวให้ดูผลงานดาวนะ
นั่นละนั่นละ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวละ
มาได้นะคะ
อุ้ย
มันคือมาถึกดาวพ่อโต
เลยค่ะ รับเลยค่ะดอกเดียวได้เลย
เอ้า ไม่ยิงตัวเองไม่ได้
ยืดไป
ยืดไปยืดไปนั่นละ
แล้วก็แนบมองนี่ให้มันไปถือมันแดงๆนี่
จับจังสี่บอก
โอ้ย
ยื่นมือไปอีก
โอ้ย
สองมือ
ฟ้าอันนี้
เอาไปได้
อันนี้มันยึด
ก็มีคือกันนะ
นะคะเอาลูกดอกให้พี่หน่อยลูก
อันนี้เป็นสีอันนี้
สีมอมอหน่อย
ลูกดอกสีชมพูเลือกเลย
นี่เรียกว่า finger
สีม่วงมองเนี่ย
มาลูกใกล้ๆ
ต่อไป
อันนั้นสีม่วงมอง
นะ
อันนี้มอนิดนึง
เอาตะกร้าสีชมพูมาหน่อย
แล้วแต่สเปคใคร
ดอกเดียว20 บาท3 ดอก 50ลูกละตัวค่ะลูกละตัวตัวละดอก
ยิงดาวหายได้หนึ่งตัวใหญ่
มาได้นะคะดอกเดียวได้เลย
มาลองดูมาลองดูมาลองดู
อันนี้ทริปที่เชียงคานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์ไป
ยิงดาวหายเท่าไหร่คะนี่
30 บาท
30 บาท
30 บาท
ยิงดาวหายรับหนึ่งตัวใหญ่
ลองยิงก่อนลองยิงก่อน
ข้างบถนัดยิงซ้ำ
ได้นะคะ
ลองดูลองดู
เล่งจังใดล่ะ
มาได้จ้าดอกเดียว 20 3 ดอก
นั่นละ มันโลด
50 ค่ะ
เอาตามถนัด
ระวังถึงเขาด้วย
ได้เลย เดี๋ยว
อย่าไปเร่งทางเขาด้วย
ไอออก ไอออกไกลๆเด้อไอ
จ้ายิงเลย
ยืดไป
ยืดไปยืดไป
แล้วก็แนบมองนี่ให้มันไปถือมันแดงๆนี่
จับจังสี่บอก
โอ้ย
ยื่นมือไปอีก
โอ้ย
สองมือนั่นแหละสองมือเลยนั่นแหละเพื่อความมั่นคงนั่นแหละ
ถ้า ละ เดี๋ยว ต้องมาเป็นตัวถึงนะ
มันกระลุนน้ำเผาไว้เพราะท่านได้ยิงออกซ้ำไอ้กระลุนเนาะไอ้
เดี๋ยวนี่
เอาไปใกล้ค่ะพี่ใกล้ๆเลย
เธอแนบมองนี่นี่
นี่แนมนี่แนมนี่ล่องนี่
ใ
มาได้นะคะ
ล่องนี่
ห้มันตรงกับ
ดอกละ
ล่องขาวๆนี่
มองนี่นี่
ตัวตัวละดอกเฮ้ยทุกยัง
แล้วก็ไปที่ดาว
แล้วก็ไปที่ดาว
ไม่ใช่
ยิงตัวเองไม่ได้นะ
เอา
ปั๊บเอายัง
เสียงคุณแมนแมน
นี่หนึ่งตัวพี่
ได้นะครับยิงได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ดอกละตัวดอกเดียว 20บาท 3 ดอก
ดาวหายรับตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับ
50ค่ะ
โอ้
นั่นแหละขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ยเอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด เอาให้เบิร์ด
มาได้นะคะหนึ่งดอก
ดาวหายรับ
เอาให้เบิร์
20บาท 3
ตุ๊กตา
ดนั่นนี่
ดอก 50
ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ
เขาให้โต
เลยค่ะลูกละตัวตัวละดอกเลยค่ะ
มันคือมาถึกดาวพ่อโต
รับเลยค่ะดอกเดียวได้เลย
เอา ไม่ยิงตัวเองไม่ได้
คอยก็ว่าคอยเล่นดาวอยู่นะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูผลงานดาวนะ
นั่นละนั่นละ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวละ
มาได้นะคะดอกเดียว20
อุ้ย
บาทได้เลยค่ะเอาส่งมาจ้าตั้งให้ค่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยยัง
เอ้ย อุ้ย อุ้ย เอ้ย
มาได้นะคะดอกเดียว 20 บาท3
อ้าว
ดอก 50เลย
ครับ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ค่ะ
เชิญเลยเชิญเลย
ปาดบ่ถึกดาวเพราะอัน
เขาให้ยิงดาวเสีย
บ่ถึก
ดาวอยู่คือเก่า
มาได้นะคะดอกเดียว20
ไหนขอดูหน่อย
ดาวยังอยู่คือเก่าอยู่
บาท3 ดอก 50 ลูกละตัวค่ะ
บ่ถึก
ครบส่วนมันมียังไง
มาขอลองหน่อย
แก้มือต้องแก้มือ
ดีๆเด้อ
อ่าน
ป๊าได้นะคะดอกเดียว20 3 ดอก 50เลยค่ะลูกละตัว
ปั๊บ
มาได้นะคะ
โอ้โห
ไผล่ะบ่เบิดซ้ำบ่เบิด
อุ้ย บ่เบิด
ยังเหลือหางอยู่
ยังเหลือหางอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ
ยังเหลือ
ป๊าได้นะคะดอกเดียวได้เลยค่ะดอกเดียว20 บาทได้เลยนะคะลูกละตัว
ไหนขอดูหน่อย อุ้ยยังหน่อยกระถึกดาวได้บ่คือของเธอเลย ไหนมันต่างกันบางไหนมาเบิ่ง
เอาแม่ขายให้หน่อยนะ
ถ้าเฮายิงแม่นเธอกันหนีเที่ยวบ่ได้ล่ะ
ป๊าได้ค่ะดอกเดียว 20 3 ดอก 50ลูกละตัวเลยค่ะ
เอาอันนี้
เออ
เอาที่มา
เขายิงหายเหรอ
แปะปุ๊บรับ
เออ
ใช่ใช่ใช่เขาจะยิงเป็นวงกลมยิงอ้อมเลย
ปั๊บปั๊มมาเลยค่ะ นี่ได้หนึ่งตัวแล้วนะ
อ๋อ
เป็นวงกลมเลยแล้วมันจะหลุดไปเลย
อ๋อยิงอ้อมเป็น
เฮ้ยดาว
ใช่
วงกลม
เขาขอลองอีกตาหนึ่ง
มาได้นะคะดอกละตัวตัวละดอกเลยค่ะ
มาอีกตาหนึ่ง30 บาท
จ้า
30 บาทบ่ต้องทอนเด้อจ้ะ
ครับผมเชิญเลย
พอดี
พอดี มา อ๋อ เทคนิคของเขาคือยิงอย่างนี้ ยิงรอบเลย
เอาปลาได้นะคะ ดอกเดียวได้เลยนะคะ ลูกละตัวตัวละดอกเลยค่ะ
อุ้ย
เอาแล้วเอา
โอ้ย
ถ้าว่าเกมนี้มันยากอย่างเนาะ
มันบริหารหรอมันบอกเอา
ยิงหนังสติกเอาเนาะ
นี่เห็นมาคนอื่นเขาก็ยังยิงได้นี่
ได้
เออ
ยิงหนังสติกเอา
บ่หมานได้
โอเค
บ่หมานขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาเอาหำใช่ไหม
อันนี้ติดตามประจำ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาปลาได้นะคะ
เอาหำ
ดอกเดียวได้เลยค่ะดอกละ